ครับมาดูรถไถเล็กครับอืม ไม่ใส่ล้ออ่ะ ไม่ใส่ล้อยางอ่ะ
แต่รอยางซื้อ
เรา <laughs> ต้องซื้อใหม่อ่ะ
ซื้อก็รอยาง
เฮ้ยนี่ครับ เอฟ ซี ถามว่ารถรถไถมินิเป็นไงบ้าง นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ มีโอกาสได้มารีวิวให้ดูครับ นี่ ขนหญ้าก็ได้ครับไปตามที่แคบๆครับ น้ำมันแค่ลิตรเดียวครับขับได้ทั้งวันครับ โอ้ ดูครับ เอาที่แคบๆได้สบายครับนี่ ให้วัวกินนะครับอืม ใครอยากจะซื้อไปทำเกษตร ครัวเรือนนะครับนี่ เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับรถไถมินินะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ถามมาเยอะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ ใช้งานดีไหม มีอะไรให้บ้างนะครับนี่ครับหมื่นหกนะครับนี่ ซื้อได้หนึ่งปีแล้วนะครับคันนี้หนึ่งปีแล้วนะครับ อยู่ที่ราคาหมื่นหกพันนะครับ ใครสนใจก็ ทักมาถามได้ครับ อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ รถไถมินิ เครื่อง Honda นะครับ นี่ ขนหญ้าได้สบายเลยไม่ต้องออกแรง นี่ครับ หรือจะซื้อล้อยางเพิ่มก็ได้นะครับมันจะมีล้อยางขายอยู่หรือเราจะมาตัดยาง ใส่ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเลี้ยงวัวครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงปลาครับ เลี้ยงกบก็มีครับ วัวอยู่แต่ในคอกครับไม่ได้ไปไหน ก็ นี่นะครับ เห็น เอฟ ซี ถามมาเยอะก็เลยมารีวิวให้ดูครับมีโอกาสอ่ะไปแล้วครับ ดูนะครับโอ้โหที่แคบๆไปได้สบายเลยครับ ใครไม่ลูกมีหลานให้เล่นโอ้ให้มาลองก็ได้นะครับ นี่ เป็นไงครับ สบายนะครับพ่วงก็ได้นะครับ ไปไร่ไปนาไปสวนสบายนะครับเนี่ย ตัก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 ไปเรื่อยๆนะครับ ประหยัดน้ำมันดีนะครับ เด็กขับก็ได้ผู้ใหญ่ขับก็ดีนะครับผม โอ้ อ่ะ ถ้ามีอะไรก็ สอบถามกันมาได้นะครับ โอเคครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ